แต่ความพยายามที่จะทลายข้อจำกัดเพื่อจะเปลี่ยนแปลงสัญชาติให้กับผู้เฒ่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเริ่มทำแล้วก็มีการนำร่องเป็นพื้นที่กรณีศึกษาไปแล้วอยู่ที่พื้นที่หมู่บ้านป่าคาสุขใจอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายชวนคุณผู้ชมติดตามความคืบหน้านี้จากรายงานค่ะ
บูเมหมอปอกูและอาเธอหมอปอกูสองสามีภรรยาชาติพันธุ์อาขาในวัย เจ็ดสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบเก้า ปี เพิ่งมีบัตรประชาชนเป็นคนไทยเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังรอคอยมานานกว่า สิบ ปี พวกเขาเป็นชนกลุ่มน้อยที่อพยพมาจากเชียงตุงประเทศพม่าก่อนเข้ามาลงหลักปักฐานที่หมู่บ้านป่าคาสุขใจตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน
อ๋อก็กินนั่นแหละ
ขณะที่ลูกหลานได้สัญชาติไทยกันหมดแล้วโดยการเกิดในไทยแต่การขอสัญชาติของคนทั้งคู่ต้องใช้เวลายาวนานจนคนในวัยเดียวกันทยอยเสียชีวิตไปก่อนเพราะผู้เฒ่าอาขาส่วนใหญ่พูดภาษาไทยไม่ได้และมีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนตามหลักเกณฑ์การขอสัญชาติ
แต่ว่า
กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใช้ดุลพินิจยกเว้นหลักเกณฑ์ดังกล่าวนำมาสู่กรณีศึกษาและเข้าสู่ขั้นตอนการขอแปลงสัญชาติซึ่งใช้เวลาเพียงแค่สองปีเท่านั้นก็ได้ถือบัตรประชาชน ทำไมถึงอยากได้บัตรประชาชนไทยอะครับผม
อาจจะมีบัตรประชาชนคือหมอเนี่ยเย
Tiqjawr-iq maqmawr mir-aer yamawr haw yageuf han ไทย meuq-eu jawrle mir ไทย geufmawf nya laer lar, ไทย geufmawf nya-ir yamawf nya. Heu maqza nar ta maqpyeuf nga nae kur-eu.
คือในส่วนตรงนี้เขาบอกว่า ถึงแม้เข้าสิทธิ์ได้ผู้สูงอายุก็ดีแล้วเขาอยากได้จะได้สัญชาติไทยเมื่อที่เล่าว่าเขาอยู่ในประเทศไทยอย่างนี้ฮะ
หลังจากที่คุณป้าได้บัตรประชาชนแล้วครับอยากจะเอาไปใช้สิทธิ์บัตรทองไปพบคุณหมอไปตรวจอะไรเพิ่มไหมครับ
นั่นอยู่หน้าบัตรประชาชนยาลามิเนลออากาอีอากาอลาคนไทยถือมิเนลอ
嗯嗯
ไอโลชนเอติโกโลดีลาถาอายุปัว
嗯，啊，像那边做小呢，叫叫毛面咯。
ครับ
嗯。
คือตอนนี้เขาก็บอกว่าเมื่อในช่วงวัยแปดสิบเนี่ยเขาได้สัญชาติไทยเนี่ยการที่จะไปเข้าหาสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดแล้วไปตรวจไปอะไรก็คือเราก็ใช้สิทธิ์ได้คือตามที่เขาวางไว้เขาก็เข้าได้หมดเนาะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ยังบางครั้งก็เกรงๆว่ามันมีเป็นคือเป็นเล่มต่างด้าวอะไร
อ่า
มันมีอะไรหลายอย่างที่มันรองรับบ้างไม่รองรับบ้างเนาะเขาก็เลยอยากมีอายุที่แบบ ที่ยืนยาวแล้วก็สุขภาพที่ดีขึ้นฮะ
โดยการใช้สิทธิ์ตรงนี้
ใช่ครับ
เตือนใจดีเทศกรรมการผู้ก่อตั้งมูลนิธิพัฒนาชุมชนและเขตภูเขาเปิดเผยว่าล่าสุดมีผู้เฒ่าจากหมู่บ้านป่าคาสุขใจตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงได้รับสัญชาติแล้ว สิบสี่ คนภายหลังขับเคลื่อนเรื่องนี้มานานกว่า สิบ ปีจนได้รับการตอบรับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เราจะทำงานอีกสองปี จากเดิมเนี่ยปีห้าห้านะคะต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วอีกสองปีข้างหน้าจะขับเคลื่อน ให้กระบวนการแปลงสัญชาติของผู้เฒ่าที่เป็นชาวเขาและชนกลุ่มน้อยเนี่ยมีประสิทธิภาพลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น มีกรอบเวลาที่ชัดเจนและ ให้มีระบบที่ผู้ยื่นคำร้องสามารถจะติดตามได้ว่าตนเองไปถึงขั้นตอนไหนได้แล้ว
ในพื้นที่ของอำเภอแม่ฟ้าหลวงมีประชากรประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน และมีผู้ไม่มีสัญชาติประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ในจำนวนนี้เป็นผู้เฒ่าไร้สัญชาติจำนวน เจ็ดร้อยห้า คน ซึ่งทางอำเภอส่งเรื่องไปยังจังหวัดแล้วจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน ทำให้อยู่ระหว่างดำเนินการอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ซึ่งปลัดสำนักทะเบียนอำเภอแม่ฟ้าหลวงก็รับปากว่าจะดำเนินการให้ทุกคน
ฉะนั้นเนี่ยเขาอยู่ลูกหลานเขาจะเกิดในประเทศไทยลูกหลานเขาได้สัญชาติไทยไปแล้ว ฉะนั้นก็เลยมองว่าคนกลุ่มนี้แหละคือคนที่ สร้างบ้าน พูดง่ายๆว่าเป็นคนบุกเบิกนะครับแต่ขณะเดียวกันคนที่บุกเบิกเนี่ย ก็ยังไม่ได้สัญชาติไทยนะครับแต่ลูกหลานเนี่ยบางคนเป็น นายกอบตบางคนเป็นผู้ใหญ่บ้านบางคนเป็นสมาชิกอะไรพวกนี้
แต่นักวิชาการด้านกฎหมายสัญชาติก็ตั้งข้อสังเกตว่า ขั้นตอนการขอแปลงสัญชาติของผู้เฒ่าชนกลุ่มน้อยยังใช้เวลานานและอาจไม่ทันการเนื่องจากเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตจึงอยากเร่งรัดให้กระบวนการให้สัญชาติแก่คนกลุ่มนี้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น วชิรวิทย์ เลื่อนบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน
เห็นภาพชัดนะคะ มีหลายคำที่เป็น keyword สำคัญนะ อย่างเช่น ผู้บุกเบิกบรรพบุรุษนะคะ รวมถึงบั้นปลายชีวิตแบบนี้เนี่ยเราควรจะได้รับสัญชาติเพื่อที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงการรักษาพยาบาลสิทธิที่อยู่อาศัยต่างๆ มากขึ้นกว่านี้หรือไม่